ไปเลยค่ะทุกคนครัวบ้านแสบนะคะอันนี้เราพาทุกคนมาเข้าป่า นี่เราเดินมาเจอ นี่น้องเห็ดโคนนะ มาดูกันว่า จะมีหลายดอกไหมนะ หาเรื่อยๆก่อนนะ ไม่รู้จะได้กี่ดอก พาไปดูข้างล่างนะ ตรงนี้เราเคยมาหากันแล้วครั้งหนึ่งนะมันเคยขึ้นก็จะขึ้นนะ ห้องข้างจะรก จะเจอดอกเดียวอะ ข้ามมาดูอีกฝั่งนะ เจออีกหนึ่งดอก มีสองดอกนะตอนนี้มีหอยทากมากินแล้ว ไปละสงสัยจะได้แค่นี้นะว่างๆเดี๋ยวพามาดูใหม่